นมัตถุรัตนัตตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย วันนี้จะขึ้นบทอาจยคามิโนธัมมานะคะ อ่านไปพร้อมกันหรือเรียนไปพร้อมกันนะคะ ปฐมบท อาจยคามิโนธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นเหตุให้ถึงจุติและปฏิสนธิมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ อกุศลจิต 12 โลกิยกุศลจิต 17 เจตสิก 52 ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะแล้วได้ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง สัจจะสอง ขันธ์สี่คือ ในเจตสิก 52 นั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ 50 เป็นสังขารขันธ์ เจตสิก อกุศลจิต 12 โลกิยกุศลจิต 17 เป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสองคือ อกุศลจิต 12 โลกิยกุศลจิต 17 เป็นมนายตนะ เจตสิก 52 เป็นธรรมายตนะ ธาตุสองคือ อกุศลจิต 12 โลกิยกุศลจิต 17 เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก 52 เป็นธรรมธาตุ สัจจะสองคือ อกุศลจิต 12 เป็นโลกิยกุศลจิต 17 อกุศลจิต 12 โลกิยกุศลจิต 17 เจตสิก 51 เว้นโลภะเป็นทุกขสัจ โลภะเจตสิกเป็นสมุทัยสัจ ทุติยบท อาปัจจยคามิโนธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นเหตุให้ถึงนิพพานมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ มรรคจิตสี่ เจตสิก 36 ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะแล้วได้ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง สัจจะหนึ่ง ขันธ์สี่คือในเจตสิก 36 นั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ 34 เป็นสังขารขันธ์ มรรคจิตสี่เป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสองคือ มรรคจิตสี่เป็นมนายตนะ เจตสิก 36 เป็นธรรมายตนะ ธาตุสองคือ มรรคจิตสี่เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก 36 เป็นธรรมธาตุ สัจจะหนึ่ง คือองค์มรรคแปดหรือเจ็ดที่ในมรรคจิตสี่ เป็นมรรคสัจ มรรคจิตตุบาทที่เหลือ 29 เป็นสัจจะวิมุตติ ตติยบทนะคะ เนวาจยคามินาปจยคามิโนธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่เป็นเหตุให้ถึงจุติ ปฏิสนธิและพระนิพพานมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่วิปากจิต 36 กิริยาจิต 20 เจตสิก 38 รูป 28 นิพพาน ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะธาตุสัจจะแล้วได้ขันธ์ 5 อายตนะ 12 ธาตุ 18 สัจจะ 2 ขันธ์ 5 คือรูป 28 เป็นรูปขันธ์ ในเจตสิก 38 นั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ 36 เป็นสังขารขันธ์ วิปากจิต 36 กิริยาจิต 20 เป็นวิญญาณขันธ์ นิพพานเป็นขันธวิมุตติ อายตนะ 12 คือในรูป 28 นั้น โอฬาริกรูป 12 เป็นโอฬาริกายตนะ 10 วิปากจิต 36 กิริยาจิต 20 เป็นมนายตนะ เจตสิก 38 สุขุมรูป 16 นิพพานเป็นธรรมายตนะ ธาตุ 18 คือในรูป 28 นั้น โอฬาริกรูป 12 เป็นโอฬาริกธาตุ 10 ในวิปากจิต 36 กิริยาจิต 20 นั้น จักขุวิญญาณจิต 2 เป็นจักขุวิญญาณธาตุ โสตวิญญาณจิต 2 เป็นโสตวิญญาณธาตุ ฆานวิญญาณจิต 2 เป็นฆานวิญญาณธาตุ ชิวหาวิญญาณจิต 2 เป็นชิวหาวิญญาณธาตุ กายวิญญาณจิต 2 เป็นกายวิญญาณธาตุ สัมปฏิจฉนะจิต 2 ปัญจทวารวัชนะจิต 1 เป็นมโนธาตุ วิปากจิตที่เหลือ 24 กิริยาจิตที่เหลือ 19 เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก 38 รูป สุขุมรูป 16 นิพพานเป็นธรรมธาตุ สัจจะ 2 คือโลกิยวิปากจิต 36 กิริยาจิต 20 เจตสิก 35 เว้นวิรติ 3 รูป 28 เป็นทุกขสัจ นิพพานเป็นนิโรธสัจ ผลจิตตุบาท 37 เป็นสัจจะวิมุตติ ติกะนี้ชื่อว่าอธิรัฐนามติกะ เพราะอาศัยคำว่าอาจายคามิที่ตั้งอยู่ในบทแรกเป็นหลักตั้งชื่อ และชื่อว่านิปเทสะ เพราะแสดงปรมัตถธรรมทั้งหมดโดยไม่มีเหลือ อาจายคามิธรรมได้แก่ อกุศลจิต 12 โลกิยกุศลจิต 17 เจตสิก 52 อปัจจยคามิธรรมได้แก่ มรรคจิต 4 เจตสิก 36 อาจยะหมายความว่าเป็นธรรมอันกรรมกิเลสสะสมไว้ องค์ธรรมได้แก่ปฏิสนธิกัมมชรูปที่มีสภาพเวียนอยู่ในวัฏทุกข์ด้วยอำนาจการเกิดการตาย ดังมีวจนัตถะว่ากัมมะกิเลเสหิอาจิยตีติ เท่ากับอาจโย สังสารวัฏทุกข์ใด สังสารวัฏฏทุกข์ใด อันกรรมและกิเลสทั้งหลายสั่งสมไว้คือการก่อสร้างขึ้น เหตุนั้นสังสารวัฏทุกข์นั้นชื่อว่าอาจยะ อปัจจยะ หมายความว่าธรรมที่พ้นจากการเกิดการตาย องค์ธรรมได้แก่นิพพาน ดังมีวจนัตถาว่า อเปตัง จยาติ เท่ากับอปัจจโย อปัจจโย ธรรมที่พ้นจากปฏิสนธิและจุติชื่อว่าอปัจจยะ